รักหรือกับการที่ฉันมือเธอ มันได้เสมอฉันแต่ก็จะหิน ข้าพตา หลับฟ้ากับฟ้าดิน รักก็จะไปยินจะรักตอนที่ว่าจากใจ ใจสิ่งรัก ก็รอฉันเหมือนคู่กัน จึงได้ไม่อำทำให้แต่เปลี่ยนไป เธอจะต้อง เดินแต่เสียใหญ่ มารู้และมีคู่ใจเปิดใจเข้าไปชายทางรอกล้องแล้ว ยังฉันยังไม่ตาย ลมหายใจสบายและจะไม่ได้ค่า ผู้เพื่อกันเพื่อใจอยู่ทุกเวลาเพื่อถูกในทุกตา ให้สมมันอีกนาน เจ็บไปชัก ไปตามด้วยใจดีใจ แต่ก็จะให้ความรักมีความสงสาร ไว้วันหนึ่งสักดีจะได้แต่งงาน ช่วยสองคนบุตรหลานจะทำมาลานหัวใจคน ยังฉันยังไม่ตาย ลมหายใจสบาย เนื้อก็ไม่ได้ค่า ก็เหมือนกัน เหมือนใจอยู่ทุกเวลา เพื่อนอยู่ในทุกครา ให้สมมันอีกนาน เจ็บไปฉัน ไม่ทันด้วยการมือใด แต่ก็จะให้ความรักมีความสงสาร ไว้วันหนึ่งโชคดีจะได้แต่งงาน ช่วยสองคนบุตรหลานอย่าทรมานลาดหัวใจคน Make in Thailand แดนอินไทยเราเจ็บกันแต่เก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยายุทธบุรี ยุคสมัยนี้เป็นกทม เบอร์กตก เร็วเข้าเรือ Make in Thailand แขวนตามบาจามาปิดป้ายติดมามาเอ้ยเจแปนก็ขายขายดีมีราคามาตรฐานปัจจัยและทางสบายมาจากงานปาจีนก็ไม่ได้บอกเราจริงเราก็บอกตัวเอง เออ